เด้อไปละเด้อพี่น้องไปละเด้อแล้วดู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 ไปแล้วไปแล้ว พี่น้องมาเด้อเกาะเอาเด้อเจ้าค่อยๆเกาะเอาเด้อ ค่อยสิไปหาเอาตำๆหรอกค่อยบ่มีน้องเกาะ
ไป
ปาโธ ติงเต้าติงเต้าบอกหม้อบอกแตงตึงตึง ตึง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  ตึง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 แต่แล้วแต่แล้วแต่แต่
อีหยังถ่ายคลิปก็คือพี่บ่าแท้
อ้าวกับพี่บ่าแล้วก็ได้กัง
เสียงกองหยังก็มีเวิร์ด
โอ้ยดนตรีใจใจนี่แหละคนที่ว่า โอ้ยก็ไปเฮ็ดคือให้ดอกไอ้ต้นน้อยๆนึงก็เอาไม้กอมันดูพี่น้องต้นคำพวกเขาแล้วก็เอาไม้กอได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดคืออย่างนี้เลย จะเฮ็ดคืออยู่ป้าเจ้าข่อยบ้าเจ้าข่อยพิมพ์บ้าที่พี่น้องต้นซ้ำพวกเขานี่ก็เอาไม้กอลง ผู้ใดเขาได้บ่ดอยนี่ผู้ใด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  มาเก็บผักขี้เหล็กนะคะพี่น้องมันไม่ใช่ผักเม็ก ผักเม็กไปแกงใส่นั่นน้ำผักขี้เหล็กไปแกงใส่ยานางบ่เขาลางคนเขาว่าแกงใส่กะทิว่าซั่นยายไปท่านเคยลองอยู่ ป้าเถอะสองคนสามคนก็ได้หลายอยู่จ้ะพุ่นน่ะ
แกงใส่กะทิมันก็แซ่บ
แม่นบ่ ไปอีไปทางนาพุ่นน่ะต้นข้างนาพุ่นน่ะมีอีกอยู่พุ่นน่ะไปต่อไปต่ออย่าเพิ่งท้อ อาดกันนะ
เพิ่นเด็ดมันงามเลยเนาะ
เออก็งามแล้วเนาะ ว่าแต่ว่าคนงามได้ว่าอันผักงามมันเนี่ย พุ่นน่ะอันน้อยๆเพิ่นว่าเอาที่เพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็นผักหอมเหียนกลางทางอย่าเป่าเหยียบย่ำ หลงทางมาเห็นผักขี้เหล็ก ไม่ใช่ผักเม็กมันเป็นผักขี้เหล็กมันขม แต่มันเป็นยา จังค่ะนิยม โอ้ยมันอันนั้นแล้วมันอันอากาศมันร้อนมันเหี่ยวไปหมดละ อ้าโถมันเป็นของเล่นๆที่ต้นนี้อีดีเด้ ต้นนี้อีดีเด้บ่ให้ต้องเลยแม่ต้นนี้แม่ยายต้นนี้ไม่ให้ต้องเลยแม่ เออ เฮ้ย ตอนอยู่สูงกันแล้วแต่ข่อยบ่เอาแล้วอยู่สูง เออต้นนี้ไม่ให้ต้องเลยเด้เออ แต่ว่ามันแดดอยู่ว่าเราเหี่ยวเลยเนาะเออ เอาดึงลงมาพี่น้องดึงลงมาพี่น้องบ้านเขาเก็บ ข่อยเก็บไปนำก้นข่อยก็ได้หลาย เพราะข่อย <laughs> บ่ได้ตาลาย จังว่าพูดน่ะพูดน่ะเบิ่งดูน่ะแล้วเก็บเอา อันอันงามเราบ่เอาเด้เราเอาแต่อันบ่งาม พูนนะบ่เป็นของเล่นๆเด้อพี่น้องจ้า พูนน่ะป่าธรรมชาติ เอามา อันกันสิส่วนกันแต่เช้าก็สิบ่ฮ้อนบัดนี้แม่นบ่ มาเก็บผักขี้เหล็กมาเก็บผักขี้เหล็ก ไม่ใช่ผักเม็กผักขี้เหล็กเลยค่ะ เอาไปต้มให้มันเป็นยาให้เราใส่ยานาง ยังก็เขาใส่กะทินำด้วยอ่ะเดี๋ยวมันโอ๊ยคือมีแมงบง <laughs> ได้ปะ นะ
นี่แหละแม่ว่อง
นี่แมงบง สะอ่อนบ่ค่ะสะอ่อนบ่ค่ะ พอเราสร้างย่ายอัน ย่ายนี่เก็บผักนี่ อันเขาเลี้ยงมาละว่ารัวอยู่ ตาไล่ละติ ไล่เขาละเด้อ พี่น้องมากินเล็กกินขาง มากินเล็กกินขางงามงามพี่น้อง จะเอาจังใดนี่มาเพื่อสิเอาพุ่นน่ะยอดมันสูงโก้งเก่งเด้งอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยแดดเปรี้ยงเปรี้ยงฟ้ามองฟ้ามองตึกมองความสูงคนฟังมาชอบมองสูงหรือมองต่ำสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุด สวยสะดุดสวยสุดสุดสวยอีหลี กำลังจะออกมาออกผล สวยงามอย่างนี้แม่นไผว่าบ่งามมันสีอาราม งามเด้อค่ะโอ้ยท่านบานนะได้ทบานค่ะนี่บ่ดอกจุ่มแล้วก็งาม ถ้าละบาทนี่เราจะสะพังก็นี่แม่นบ่พี่น้องจ้าแต่นี่ก็สวยอยู่ค่ะ ก็สวยพอประมาณอยู่เด้อค่ะเด้อ งาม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  งามงามงาม งาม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